สวัสดีนะคะ พี่ไพศาลตัวนี้ทำเป็นอะไรคะ
อาคารผลิตเม็ดพลาสติก
เม็ดพลาสติกใช่ไหมคะอาคารเนี้ยใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณเท่าไหร่ละคะพี่
ครับ ประมาณเดือนครึ่ง
เสร็จทั้งโครงหลังคา
เสร็จทั้งโครงหลังคา
แล้วก็งาน footing กำลังทำใช่ไหมคะ
งานพื้น ครับ
แล้วทิพรบกวนถามอีกได้ไหมคะไอตัวหลังคาตัวเนี้ยทำไมพี่ถึงเลือกใช้เป็นทีมงานของ BK Metalsheet สุพรรณบุรีคะพี่
แบบทีมงานมีคุณภาพแล้วก็ของ ดีได้มาตรฐานดี
ไหมคะ
ใช้ความหนาอยู่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ของยี่ห้อบูสโคป
โอ้โห สเปคนี้เป็นสเปคที่เขาเรียกว่าคุณภาพดีนะคะ
ครับ ดีครับ
แล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผล
สมผล
ตัวแผ่นใสนี้ก็ใช้เป็นของคุณภาพด้วยใช่ไหม
S ครับของ เอส ซี จี
สเปคงานนี้นะคะ
ครับ
ด้วยความที่ทางช่างไพศาลนะคะ ได้คุยกับทาง BK Metalsheet นะคะบอกว่าเราเนี่ยอยากให้ลูกค้านะคะ ได้คุณภาพงานที่ดีที่สุดนะคะ พร้อมกับด้วยคุณภาพของสินค้าต่างๆ แล้วก็งานโครงสร้างที่มีความสวยงามแข็งแรง แล้วก็เรียบร้อยนะคะ เหล็ก footing นี้ใช้ประมาณเท่าไหร่คะพี่ไพศาล
อ่าเป็นเหล็กข้อสิบสองมิลครับ
เทพื้นสูงประมาณเท่าไหร่คะพี่
หนาความหนาอยู่ที่สิบห้าเซน
เห็นไหมคะ
ครับ
ทีมงานนี้สุดยอดมาก
แล้วก็ ขัดหน้ามัน
ตัวอาคารนี้ประมาณเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ไพศาล
สองร้อยเก้าสิบตารางเมตร
ความสูงจากพื้นขึ้นไปประมาณเท่าไหร่คะพี่
ด้านต่ำสุดหกเมตรด้านสูงแปดเมตร
ค่ะ เห็นไหมคะ อาคารนี้นะคะ ถ้าเกิดมองรอบๆไปนะคะ จะเห็นตัวบันเกตนะคะ เพื่อระบายอากาศเพื่อระบายความร้อนนะคะ ในในส่วนของอาคารเนี่ยก็ไม่กลัวเลยเรื่องของความร้อน เพราะว่ามันมีความสูงที่เพียงพอกับอากาศที่ให้มันโฟลว์นะคะ พี่ไพศาลมีอะไรอยากพูดถึง บี เค บ้างไหมคะ
ก็ดูงานตามงานดีครับ
เดี๋ยวรบกวนขอเบอร์โทรของพี่ไพศาลอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะเผื่อมีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆนะคะ ที่สนใจจะทำงานพวกก่อสร้างโครงหลังคา แล้วก็งานอาคารนะคะ
ครับ
ทำกำแพงด้วยใช่ไหมคะกำแพงกันดินด้วย
กำแพงกั้นดินกำแพงรั้วอะไรต่ออะไรต่างๆก็งานก่อสร้างก็ได้หมดอ่ะ
ได้หมดเลยใช่ไหมคะราคาดีไหมคะพี่
ครับ ราคาก็พอสมควร
พอสมควรกับคุณภาพถูกต้องไหมคะพี่ไพศาลพาฝากเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ครับ ครับอ่า ศูนย์แปดหกแปดศูนย์ห้าสี่ห้าแปดเก้าครับ
ขอช้าๆอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ศูนย์แปดหกแปดศูนย์ห้าสี่ห้าแปดเก้าครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม